ที่จังหวัดปราจีนบุรีมีเหตุการณ์อุกอาจนะครับหนุ่มเพื่อนบ้านซึ่งมีประวัติรักษาอาการป่วยทางจิตใช้มีดกระหน่ำแทงเพื่อนบ้านจนเสียชีวิตล่าสุดศาลได้ออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วครับ อุกอาจมากเลยคุณผู้ชมครับอยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านผู้ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่านายภานุวัฒน์ครับเนี่ยส่วนนี่คือจ่าสิบเอกอำนาจผู้เสียชีวิตก็ปั่นจักรยานสามล้อในหมู่บ้านปกตินี่แหละคุณผู้ชมออกกำลังกายยามเช้าที่ถนนหมู่บ้านในอำเภอเมืองปราจีนบุรีแล้วก็พาแมวที่เลี้ยงไว้
อืม
มาด้วยแมวในตะกร้า
ค่ะ
ท้ายรถจักรยานเนี่ยก็ปั่นออกกำลังกายอ่ะแล้วมาถึงจังหวะวินาทีสังหารเนี่ยคุณผู้ชมคิดดูสิ
อืม
นายภานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเดินมานะเนี่ยแล้วเตรียมมีดมาแล้วด้วยครับฝั่งนายอำนาจก็พยายามจะถอยหลังรถหลบหนีแล้วล่ะรู้ว่ามันผิดปกติแล้วจู่ๆผู้ก่อเหตุนายภานุวัฒน์ประชิดเข้าหาแล้วกระหน่ำแทง
เอออืม อืม
เกือบยี่สิบแผล จนจ่าสิบเอกอำนาจ เสียชีวิตเลย นะซึ่งจ่าสิบเอกอำนาจเนี่ยตอนแรกพยายามเลี่ยงแล้วนะเนี่ยด้วยการถอยรถจักรยานหนีนะสุดท้ายผู้ชม เขาเสียชีวิตนะครับแล้วแมวที่มาด้วยอ่ะที่อยู่ตะกร้าท้ายรถจักรยานเนี่ยนะก็ตกใจกระโดดวิ่งหนีเตลิดไปแล้วจากภาพที่เกิดเหตุผู้ชมจริงๆมีเสียงด้วยนะแต่เราไม่ขอเปิดเสียงจริงๆมันมันหดหู่ใจมากเลยอะครับเป็นภาพที่นายภานุวัฒน์เนี่ยนะครับใช้มีดกระหน่ำแทงหลายสิบครั้งฝั่งจ่าสิบเอกอำนาจส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดครับในคลิปจะได้ยินเสียงนายภานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ยแทงแล้วก็พูดว่าด่ากูเหรอด่าทำไมเป็นอะไรด่ากูทำไมแล้วก็ใช้มีดเนี่ยปาดคออีกฝ่ายแล้วหนีไปเลยครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองประมาณสักหกโมงเช้าเนี่ยดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะประมาณสัก
อืม ค่ะ หกโมงสามสิบเก้านาทีเลยเนี่ยเนี่ย
หกนาฬิกาสามสิบเก้านาที
วงจรปิดยังจับภาพว่ามีญาติๆของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจนะ ตะโกนไล่หลังถามนายภานุวัฒน์ที่ตอนนั้นเนี่ยก่อเหตุเสร็จปุ๊บ วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน ญาติๆตะโกนถามเลย มึงทำอะไรเขา
อืม
มึงไปทำเขาทำไม แล้วช่วงเวลาบีบหัวใจค่ะ ภรรยาของจ่าสิบเอกอำนาจเนี่ยไปเห็นร่างสามี ตอนนั้นเลือดโชกแล้ว เธอก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วย ร้องไห้แทบขาดใจนะ แล้วก็กรีดร้องขึ้นมาว่าทำไมต้องทำแบบนี้
โอ้เนี่ยนะครับตำรวจไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตมีรอยแผลตามร่างกายมากถึงสิบแปดแผลลำคอถูกมีดปาดลึกจนหลอดลมขาดเพื่อนบ้านบอกว่าตัวนายภานุวัฒน์ผู้ก่อเหตุเนี่ย มีอายุสามสิบเก้าปีเสพยาเสพติด
ค่ะ อืม
เกเรชอบหาเรื่องคนไปทั่วครับจนเพื่อนบ้านบางหลังตัดสินใจประกาศขายบ้านหนี โอ้นี่เป็นบุคคลอันตรายนะ
อืม
ไปคุกคามคนอื่นเขาเนี่ยนะครับทีนี้มีข้อมูลจากพี่สาวของผู้ก่อเหตุพี่สาวยอมรับว่าน้องชายเป็นคนอารมณ์ร้ายเข้าออกเรือนจำเป็นว่าเล่น
เถียงตลอด คนในบ้านก็เป็น
เป็นผู้ป่วยจิตเวชแต่ปฏิเสธ
เขาเป็นมานานยังครับ
เป็นมาหลายปีแล้ว
กินยาตามแพทย์สั่ง
โอ้โฮ
ขนาดคนในบ้านนะคุณปุ้มคุณผู้ชม
ค่ะ
นะก็โดนเหมือนกันนะก็คือเบื่อสุดทนกับพฤติกรรมของน้องชายนะครับถูกหาเรื่องตลอดนะจนคนในครอบครัวคนในบ้านต้องหนีตายไปอยู่ที่อื่นนะครับซึ่งตัวเธอตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านอีกหลังในซอยเดียวกันคืออยู่บ้านหลังเดียวกับน้องชายไม่ได้อะครับเพราะว่าเธอเองก็มีลูกเล็กด้วยแล้วล่าสุดนะลุงของผู้ก่อเหตุลุงเนี่ยก็ต้องหนีมานอนในรถนะครับ
นอนในรถ
นอนในบ้านไม่ได้เพราะถูกตัวนายภานุวัฒน์เนี่ยทำร้าย
เออ ค่ะ
ส่วนนะ วันที่ก่อเหตุเนี่ย
อืม
ผู้ก่อเหตุน่าจะดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาด้วยนะพี่สาวผู้ก่อเหตุบอกว่าเสียใจที่มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
อืม
เขาก็ไม่ยอม
อืม
เถียงเขาเป็นคนที่เกรี้ยวกราดเป็นคนนักเลงไม่ยอมคนแม่ด่ายังไงเขาก็ไม่ยอม
อืม
เถียงตลอดกับทุกคนในบ้านก็เป็น
เขาเป็นมานานยังครับ
เป็นมาหลายปีแล้ว
เป็นมาหลายปีแล้ว
ใช่เข้าออกเข้าออกกับเรือนจำประจำ
เขา
เมื่อไวๆนี้ก็เพิ่งจะออกมาจากเราไม่คิดว่าเขาจะมาก่อเหตุกับคนอื่น
อยากอยากฝากบอกอะไรไหมครับ
อยากจะบอกให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดขันเรื่องยาเสพติด ให้มากกว่านี้
เขาออกเรือนจำประจำ เพิ่งออกมาแล้วก็มาก่อเหตุ ป่วยจิตเวช เสพยาเสพติด ขาดยาด้วย หลังเกิดเรื่องลูกชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นทหารที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่สระแก้วนะคะ รู้ว่าพ่อเสียก็รีบกลับมาบ้านทันทีเลย ช่วงหนึ่งภรรยาผู้เสียชีวิตเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวฟังบอกว่านายภานุวัฒน์เนี่ยมักกล่าวหาครอบครัวเขา บอกว่าไปแจ้งจับเขา อย่างคืนข้ามปีเนี่ยตัวเธอบอกว่าฉันเนี่ยนั่งมองประตูบ้านรอลูกชายกลับมาผู้ก่อเหตุยังบอกว่าตัวเธอเนี่ยไปจ้องมองหน้าทำไม แล้วแม่อยากจะบอกกับลูกๆว่าแม่เสียใจที่ช่วยพ่อไม่ได้
และเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของจ่าสิบเอกอำนาจได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเพื่อรับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับนะแม่ของจ่าสิบเอกอำนาจเล่าว่าทันทีที่รู้ว่าลูกถูกฆ่า ใจแม่เหมือนแตกสลายเลย
ชื่อแม่อะไรฮะแม่
แล้วพอถามว่ามีลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่าแม่บอกว่ามี
ค่ะ
นะเมื่อช่วงเย็นวานนี้เนี่ยเธอถูกนกตัวหนึ่งเนี่ยขี้ใส่หัวพอรุ่งเช้าตื่นมาก็ได้รับสายโทรศัพท์แจ้งว่าลูกเสียชีวิตแล้วครับ
มีมีมีเหตุอะไรที่บอกเหตุกับแม่ก่อนหน้านี้ไหม เออมีมีอะไรฮะ
นกมันขี้ใส่หัว
ฮะ
นกมันขี้ใส่หัว
อ๋อ
แล้วพอรุ่งเช้าขึ้นมา หลายหลายคืน
ครับ
เขาก็บอก แม่ แม่ ไอ้โฟนไอ้พลอยตายแล้วนะ
อืม
โดนแทง แล้วก็ปาดคอด้วย
อืม
แมวมันก็ชนเหตุหาตัวแมวไม่ใช่ไหม
<laughs>
ครอบครัวผู้เสียชีวิตวิงวอนตำรวจให้เร่งจับกุมตัวผู้ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมายนะครับเพราะยังหนีอยู่เลยอ่ะ
ค่ะ
ยังจับไม่ได้นี่คือบุคคลอันตรายและเป็นภัยสังคมนะครับและล่าสุดมีข่าวเพิ่งส่งเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เองบอกว่าศาลได้ออกหมายจับ นะนายภานุวัฒน์ผู้ต้องหาในคดีนี้แล้วนะครับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพกพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่รับอนุญาตคาดว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะไปไหนไม่ได้ไกลน่าจะอยู่ในพื้นที่นั่นแหละนะอยู่ระหว่างการติดตามตัวครับ
อืม ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ